นะ ไม่ซ้ายไม่ขวา
ยัดยัดเลยเพื่อนมาทันแล้วยัดเลยยัดเลย
ยัง
มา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 
ยัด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 
ไหวไหว
มันใจ
เอาเว้ยเว้ยเว้ยเอาเว้ย
แรงนะข้างหน้าไม่ต้องชนแรงนะเว้ยเข้าใจปะ
ไม่ต้อง
ไปกลัวนะเว้ยมันกากไปเนี่ย
ลบความสมประมาทในอุโมงค์หน่อยเว้ยว่าเรากากอ่ะไอ้เหี้ย เออเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ดันไปเลยดันไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าทุกคนนะเข้าทุกคนเลยเข้าทุกคนเข้าทุกคนเข้าทุกคน
ลงเลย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 
แบรี่วางเลยแบรี่
แบบนี้หลังเล่นง่ายมากไอ้เซตจุ่มเล่นง่ายมาก
แบแบรี่วางสองชั้นเลยแบรี่
หันหลังหันหลัง
กลับไปกลางเลยกลับไปกลาง
สบายสบายอย่างนี้สบาย
กาเยอะกาเยอะกาเยอะ
โอ้กูยิงยากมากเลยรถแม่งเป็นชั้นอ่ะ
เดินสูงเลยเดินสูงเลยเดินสูงเลยด้านอันยากก็เดินสูง ดังขึ้นไม่ได้ดังขึ้นไม่ได้ดังขึ้นไม่ได้
ชุบบนรถนะชุบบนรถนะ
สูงไปดังสูงไป
บ๊อบบ๊อบบ๊อบกูจุ่มไม่ได้มันมีหลังสองตัว
ไม่ต้องฝืนนะ รอรอ
ปืนมันยืนข้างบน
เอาศพมาหน่อยเอ้ยเอาศพมาหน่อย
โฟกัสปืนมาหน่อยโฟกัสปืนมาหน่อย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มาส่งมา
เอาศพมันมาหน่อยมึงอย่าทิ้งมึงอย่าทิ้งตรงนั้นดิ เอาศพมาเอาศพมา
กดเยอะกดเยอะไปกลางกดเยอะกดเลยเลยกดเลยเลยเพื่อน
ยิงไปเลยยิงไปเลย
กดเลยเลย
เอาศพมาเอาศพ
กดแล้วดันขึ้นมาหน่อยกดแล้วดันขึ้นมาหน่อยกดแล้วดันขึ้นมาหน่อยปืนปืนปืน
ไปไปเดินเดินสูงหน่อยเดินสูงหน่อย
เดินด้วยปืนเดินด้วยปืนปืนเดินด้วย
ไอ้มันตกอีมีหลังบ้านแล้วนะสองคัน
โจกลับ
จุ่มเลย
โอ้ยยิงเพื่อน
ไอ้จอจอจอกลับ พี่พี่ออกไปยิงไปยิงให้หมดแล้วให้วางตามนี้หลังบ้านเรา
เยอะสีแดงเยอะ
สามตัว
ไปยิงให้หมด เอาศพมาเอาศพมาตรงกลางเอาศพมาหน่อย
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วเพื่อนหลังบ้านเรามันต้องมีมีปืนมาช่วย
ไม่อยู่
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงกระบอก โอเคเอาศพ
ปืนล้ม
ล้มล้มล้ม
หมดตกหมดไอ้ว่ามามา
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาดึงศพมาหน่อย
ปืนล้มอีก
เดี๋ยวกูช่วยเล่นหลังบ้าน
ไอ้ขิงตายไอ้ขิงตาย
ล้มอีก
ไอ้ขิงโดนเอาไปนะไอ้เดี๋ยวไปเอาไอ้ขิงเดี๋ยวไปเอาไอ้ขิง
มีสี่ศพ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมันมันหลังบ้านเรานะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหลังบ้านเคลียร์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณเอง เล่นเล่นไปกลางไปเล่นไปกลางไป
หลังบ้านศพเยอะ
เออเล่นไปกลางไปเล่นไป
ยิงปืนรอนฟุตเข้าหน่อยดิขวาขวา
หลังบ้านเราชิวหลังบ้านเราชิวบ้านไม่ต้องรีบ
ล้มล้มล้ม
ไปกลางไปเล่นไปกลาง
ขอแม็กแน่นๆไฟกลาง
ลงไปหลังเลยพี่หยองเดี๋ยวผมผมกดกดให้ตัวนี้ผมกดให้พี่หยองถอยไปถอยไปเลยหลังเพื่อนโดน
เมียกูตายเหี้ยชุบเมียก่อน
มีคนจุดในบ้านมีคนจุด
เราโดนมันดันมันดันแล้วเพื่อนมันดันเออรับตรงกลางดิรับตรงกลางดิ
ข้างในไม่เคบอกว่าดันขึ้นมา
พี่หยองพี่หยองพี่
ต
ตามกันประจำมาได้ด้วย
ก็มึงเหี้ยอะไรไรสัตว์มีอะไรเรียกกูทำไมโง่
เป็นที่อะไร
กลืนกูดิกลืนกูดิมึงกลืนกูดิควายมึงกลืนกูดิที่อยากโดนกลืนไว้สัตว์อยากโดนอุ้มอ่ะวันเนี้ยอารมณ์ดีเอาไปหนึ่งหัว เอาไปหนึ่งหัว
ไฟกลางแม่เนี่ย
มันไม่มันจุ่มไม่ได้เว้ยคนเดียวอ่ะ
ไปก็จุดไม่ได้
เหี้ยอะไรอีสัตว์
คุยยัยทักกับคุยมึง
ไอ้ปีโง่ควาย
ฮะ What What the fuck ไง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อกูยัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้เหี้ย What What the fuck โอ้โห
เออกลับบ้าน
What the fuck เหี้ย กูบอกแล้วไอ้เหี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงล่ะ เรียบร้อยไอ้เหี้ยเปิดลำเลย
น้องชายร่อนน้องชายกูได้ข่าวว่าเรียกหากูทั้งไฟเลยดิไอ้แรกอ่ะน้องชายพี่
โอ้
กูมีอาคีกูมีอาคีกูมีอาคี
โดนสามพันโถมไหมนี่ลองลองดูนี่จะโดนโถมไหม
ไอรอนน้อง
ไก่
อย่าจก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 นะอย่าจกนะ
เหี้ย
ไอรอนอยู่ไหนครับไอรอนอยู่ไหนไอรอนอยู่ไหนไอรอนอยู่ไหนไอเอ้ย
เก่งจริงครับพี่
ไอรอนอยู่ไหนวะไอรอนไอรอนไอรอนเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยเรียกกูไหนกูมาแล้วเนี่ยฮัลโหลไอ้เหี้ยกาก
ไอ้เหี้ยชาร์
กูมาเนี่ยกูมาเนี่ย
มึงก็มีแค่บุญเก่าอ่ะมึงก็มีแค่ปืนอ่ะไอ้เหี้ย บอลบันไซกูพลาดเฉยๆหรอกไอ้สัส
บอลบันไซ บอลบันไซ
พี่ตีพี่ตีเอาตัวไปจักพี่ตีพี่ตี
เซ็ตรถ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 
เฮียโดนสามพันโถมไปนะกูไอ้สัตว์
เซ็ตเซ็ตเซ็ตกระลาดคาสิโนอ่ะตามแผนอ่ะจ้า
พี่ตีพี่ชักขอพูดมาพี่ให้พูดเลยพี่
เฮ้ยเอาเอามันมานี่กูลากมันเอง
นี่อยู่กับผมอยู่กับผมเลยผมให้พูด
เหี้ยกู
อุ้มกูหน่อยดิเพื่อนอยากเอ๋อมาเพื่อ
กูมันเองกูมันเอง
อย่าให้ผิดหวังนะ ขอให้อุ้มเอ๋อละกัน
ครับผม
ระวังจะกินไข่นะผม
รถแล้วรถพังไว้เหี้ยสคริปต์เป็นไรอ่ะ
ตายหมดเลยที่ทำไมทำไมเราโดนเราศพไปเยอะจังวะกูอึ้งเลยอะแป๊บเดียวเองนะ เผลอแป๊บเดียวเองอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกูกดปล้นไปเหี้ยเฮ้ยหรอหรออะไรกูกดปล้นไปกูพลาด
พอละ
หนึ่งสามห้าหกเพื่อนเอามาเรียวพอ
เอาหรอพี่จัดจัดรถหน่อยได้ไหมจัดรถหน่อยไหม
มันไม่ได้แดกไข่เนี่ยดูส่งแล้วเนี่ยเฮียโอ้โหโมงสู้ยากอ่ะคนดูปืนเราเล่นไม่ได้สู้ยากจัด
เฮ้ยฮัลโหลไอ้เหี้ยคนที่ไม่ได้ทำอะไรไปเซ็ตรถไปที่กระลาดคาสิโนดิไปดิ ไม่แล้วทำไมกูซ่อมรถแล้วรถก็พังวะ
บอกพวกมึงว่าอย่าขับรถ
โดนทีพีไปโง่
ไอ้มึงเอามึงเอามึงเอาคันนี้ออกดิมึงเอาคันนี้ออกดิน้อง
กูอยากรอดวะถ้ากูรอดนะไอสัตว์น่าช่วยเคสมันจัดเลยนะ เฮียรถกูไปไหนแล้ววะเนี่ย หลังมันเลย
เอาไปไหน
เมื่อไหร่ประเทศซัมเมอร์ยากันจะเข้าอ่ะอยากเห็นพวกชุดขาวเป็นง่อยอ่ะไอ้เหี้ย เมื่อไหร่ยากันตันจะมาครับ แล้ว อี เอ็ม พี เมื่อไหร่จะหมดอ่ะน้อง
อันนี้เราใครน่ะ
โดนวาง อี พี เฮ้ยวางวาง อี พี เข้าอุโมงค์เลยอย่าให้มันอุ้มไอ้เหี้ยชิวเว้ย ไอ้นี่หันหน้ามองควักเลย
ยัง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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหแก๊งเราที่รอดอ่ะวาง อี พี ปิดหน้าปิดหลังเลยเกมแล้วเนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ยชิว เดี๋ยววางวางวางข้างบนเขาก็ได้โดนหมดเลยเนี่ย ว้ายหลวดดักหน้าหลังอุโมงค์ว้ายตีสวยแล้วตีสวยแล้ว สวยนะนี่ ว้ายหลวดมาแล้วว้ายไตเน่ไตเน่โดนวาง อี พี ว้ายไตเน่ ว้ายโดนยิงว้าย เอ้ยดิวล่อลูกพี่โดนยิงช่วยลูกพี่ก่อนเอ้ยน้อง เอ้ย แผนแผนแล้วรักแผนแล้วเคช่วยด้วย เอาพังเอา เฮ้ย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 อืม
พี่ออกไปเลย
ออกไป พี่
วัด เคสเป็นหนอนแล้ววะ โอ้ยเย็ด เฮ้ยเมมทำไมอะเฮ้ยโหเมมจัดเลยเนี่ยเฮ้ย ฮะ วายโดนวาง อี พี วัด วัด ทำไงต่อดีครับเดอะบอส
ไม่แล้วออกออกทางไหนได้บ้างวะเนี่ยน้อง
<laughs> สวยสวย ไอ้นี่มากไอ้ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กกำแพงเมืองจีนสวยน้องสวยสวยทำดีน้อง วาง อี พี สวยน้อง หาคีจะหมดแล้วนะ วีรอดเต็มเลย
โหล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 ข้างในมีรถอยู่เขาขึ้นมาได้อุ้ย ไอ้เหี้ยรถพังไอ้เหี้ย ไปด้วยไปด้วยน้อง
ขับออกไปเลยครับขับออกไปเลย
เฮ้ยอย่าออกไปทางนั้นรถพังไอ้เหี้ยต้อง
ตรงนั้นก็ตำรวจตรงนี้คืออีโอโดนดักไปหมดละ เอ๊ะไงอ่ะอุโมงค์อ่ะชอบนักเอ๊ะอุโมงค์เอ๊ะ ไอ้น้องวางอีพีอีกน้องวางอีพีอีกน้องมีไหมเอ้ย ตำรวจแผนแผนน้องเลิฟแผนแล้วเคสองเคสครับผม สวยครับหมอสวยครับ สวยครับผมสวยครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเอารถพัง what the fuck what the fuck <laughs> อินเตอร์วีปะปะ ไอ้เหี้ยโดนล่าแล้วยิ้มแบบแป๊บเดียวอ่ะไอ้สัตว์ ยิ้มได้แป๊บเดียวอะดิ เหี้ยเหี้ยแกงกูฉลาดจัดเลย เอ้ยกูรอดกูรอด
กลัวตายไม่ต้องกลัวตายรอดเยอะ
ไอ้เหี้ยโดนหมอจับ
เดี๋ยวกูเข้าไปอุโมงค์เข้าไปมานี่มานี่มานี่
บอสไม่เอารถเดี๋ยวบอส
รถอยู่ข้างในดิ
เข้าไปเข้าไป
รอดเยอะรอดรอดเยอะพี่
รอรอรอ
ไอ้นั่งวงคนนึงยิง
ตีดิตีดิ
มามามา
เจ๊งมึงกระทืบมันจะตีดิ
รถบล็อกผมมาเอารถชนเนี่ย
เออเนี่ยมันเออเนี่ยโดน
ยิงมันตกรถดิยิงมันตกรถดิ
เอออินเตอร์วีปะปะเหี้ยยิ้มได้ไม่ถึงสามสิบวิเลยสัตว์เกมแล้วหรอเพื่อน
เดี๋ยวกูซ้ำเองไปไปขึ้นไปข้างหน้า
เจ๊กเจ๊กเอาหน่อยดิไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยมันมันมันเปรี้ยวแน่มันชนะไฟมันเปรี้ยวแน่ มันยิ้มแน่มันยิ้มแน่นะไฟกูยิ้มแน่ ยิ้มแน่มึงยิ้มแน่มึง ยิ้มหมอง
พี่ตีพี่
มีความสุขแน่มีความสุขแน่
รอดเยอะบอกเลยรอดเยอะ
มีความสุขแน่ มีความสุขแน่
พี่ปิ้งต้องดักฝั่งฝั่งเรา
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยหันมายิงตีก่อน เฮ้ยหันมายิงตีก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮียตี
โอ้ย เว้ย อะไรวะเนี่ยกูไปหมดแล้วเออกูไปหมดแล้วเออ
ไปวันเลยไปบอล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งเลย ไหวไหวปะ
เฮียตี
ช่วยได้ไหมเพื่อน
ตีไปบอล
ว้าว้า
ห่อสวนได้แล้วเนี่ย
ไม่เคลียร์ก่อนเคลียร์ศพก่อน
ชิวชิวชิวมา
เฮียอะไรมันผ่าน
มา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 ไปส่งมาส่งมาไปส่ง
วัด
ลองไหมมึง
วัดฟัก มึงไม่ปั๊มยาไม่เฮียเลยเด็กเก๊ก
วันป๊อกไง อืม
เอามาพี่พี่
อุ้มหนึ่งนาทีเกม
ยิงกันละ
ลิงมันก็เอา
ผมเกาะเกาะขึ้นไม่ได้
หรือเปล่า
เฮ้ยออกออกตำรวจจะยิงถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอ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 ยออกแล้วครับออกแล้วครับออก ออกแล้วออกแล้วครับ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 ผมออกแล้วครับผม
ยืนยืนหน้าหลัง
เฮ้ยหยุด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 ตรงนี้หยุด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  เอ๊ะเอ๊ะ แหวร้องระงมไหวเฮีย
วินวินมึงมารอเสาสี่เดี๋ยวกูแหกคุกให้ ว่ามันมีคนแหกปะ
พวกมันก็ไอ้เฮียทำไมอุโมงค์เรามีปัญหาวะเทลเราต้องแก้เนี่ยไอ้เฮียไม่ได้นะ
ไว้ไว้กลางแพกับบอสเพราะว่าหลังบ้านเราคีนกันเลยแล้วก็มันต่างฝ่ายต่างไม่มีคนจุ่มอ่ะมันมันวัดตรงกลางเลย
คือรถมาคือรถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งไปไหน
ไม่ได้ด้วย
เราอยู่
ข้างหลังอ่ะ
กูอยากแก้ว่ะเฮีย
สองคัน มารับได้ปะไปอุโมงค์เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันนานจังวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพยายามไปส่งขึ้นมา
ไอ้เจี๊ยบรับรับพี่ไปส่งดิ
เฮ้ยช่วยเพื่อนต่อช่วยเพื่อนต่อผมช่วยเพื่อนเลยเพื่อนเราก็รอดไปหมดแล้วเนี่ย
มันโลกแล้วมันโลกแล้วเอาเลย
ช่วยเพื่อนเลยผมช่วยเพื่อนเลย
ทยอยช่วยเพื่อนเลยมันโลกแล้วเว้ย
ข้างหน้ามีพีบ้าออกได้ปะ
มันหมดหมดแล้วมาบอส
นี่มันนี่มีเสาห้า